โอเค สวัสดีครับ เด็กๆทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสว
สวัสดี
อ่า โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเริ่มเรียนทบทวนนะครับ ในหนังสือนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เรื่องอัลกอริทึมกับการแก้ปัญหานะครับ อ่า เปิดมาที่หน้าที่สองเลยนะครับ เจอหรือยัง เปิดหรือยัง
แล้วค่ะ
อ่า โอเค เจอแล้วเนาะ อ่า เขาบอกว่าเด็กชายตื่นมานะครับ อ่า ตื่นเช้ามาเลย ตกใจนะครับ วันนี้ตื่นสายจะไปโรงเรียนด้วยวิธีไหน ถึงจะไปเข้าสอบทันเวลานะครับ อ่า มีอยู่สามทางด้วยกันเห็นไหม อันที่หนึ่งเดินไป อ่า อันที่สอง ปั่นจักรยานไป อ่า อันที่สาม นั่งรถประจำทางไป นักเรียนว่าอันไหนไปเร็วที่สุด
รถประจำทางค่ะ
เออ เนาะ รถประจำทางใช่ไหมครับ ถ้าปั่นจักรยาน ถ้าโรงเรียนอยู่ไม่ไกล ปั่นจักรยานไปได้ไหม เออ เนาะ ปั่นจักรยานไปก็ได้เนาะ ถ้าโรงเรียนเราอยู่ไม่ไกลเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าโรงเรียนอยู่ใกล้เข้ามาอีก ถ้าอยู่ใกล้เข้ามาอีกเดินแต่ไปได้ไหม
ได้
เออ เนาะ ถ้าโรงเรียนอยู่แค่หน้าปากซอยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เดินไปได้เนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเปิดหน้าต่อไปเลยนะครับ หน้าที่สามครับ อ่า หน้าที่สามนะครับ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ย นักเรียนมักจะพบกับสถานการณ์ต่างๆนะครับ ที่อาจจะเป็นปัญหาเนาะ เช่นปัญหาด้านการเรียน ปัญหาด้านการเดินทาง ปัญหาการนอนตื่นสาย ปัญหาด้านสุขภาพร่างกายนะครับ หรือว่าปัญหาติดเกมนะ ซึ่งเมื่อพบปัญหาแล้วนะครับ นักเรียนแต่ละคนก็จะมีวิธีการที่แก้ปัญหาที่ไม่เหมือนกันเนาะ แตกต่างกันนะครับ ตามความรู้แล้วก็ความสามารถ แล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ อาอาจจะมีผลลัพธ์เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันนะครับ ในวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ นักเรียนดูนะครับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ การแก้ปัญหาคืออะไรนะครับการแก้ปัญหาก็คือการนำเอาขั้นตอนแล้วก็วิธีการต่างๆนะครับมาใช้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับโดยจะมีขั้นตอนการแก้ปัญหาอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับ นักเรียนดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้านะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ดูตามไปเลยนะครับ ในกรอบสีฟ้าข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าอันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกนักเรียนก็ต้อง พิจารณาก่อนนะครับแล้วก็กำหนด รายละเอียดของปัญหานะครับก็คือทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ย มันคือปัญหาอะไรนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขของปัญหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องการคืออะไรนะครับเราต้องวิเคราะห์ปัญหาก่อนเนาะ อ่าแล้วก็พิจารณาปัญหาก่อนว่ามันปัญหามันคืออะไรนะครับจากนั้นนะครับในข้อที่สองครับกรอบสี่เหลี่ยมสี ส้มๆสีส้มหรือสีเหลือง
สีส้มค่ะ
อ่าสีส้มๆเนาะเออข้อสองนะครับข้อสองเขาบอกว่าเมื่อเราวิเคราะห์ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพิจารณาปัญหาเรียบร้อยแล้วเขาก็ต้อง เราก็ต้องมาวางแผนครับอ่าวางแผนวิธีการแก้ปัญหานะครับ ว่าจะเป็นการวางแผนในการแก้ปัญหาอย่างละเอียดเลยนะครับ วิเคราะห์ปัญหาเสร็จพิจารณารายละเอียดเสร็จก็ต้องมาวางแผนแก้ปัญหานะครับ ต่อไปหน้าที่สี่ครับเปิดไปหน้าที่สี่เลยหน้าที่สี่นะครับ ต่อไปในข้อที่สามครับ เมื่อเราพิจารณาปัญหาแล้วนะครับแล้วก็วางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้อง ลงมือทำนะครับในข้อที่สามนะครับเราก็ต้องลงมือแก้ปัญหานะตามแผนที่เราวางไว้นะครับเป็นการลงมือแก้ปัญหา แนวทางที่จะ วางแผนไว้นะครับตามที่เราวางแผนไว้นะ แล้วก็ระหว่างดำเนินการแก้ปัญหานะครับถ้าว่ามีทางอื่นนะครับที่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เมื่อเราแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำตามแผนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้อง ขั้นตอนที่สี่นะครับในกรอบสีแดงนะครับ เราก็ต้องมาตรวจสอบนะครับตรวจสอบผลการแก้ปัญหานะครับว่าการแก้ปัญหาเนี่ยผลลัพธ์ที่เราได้นะครับมันตรงตามที่เราต้องการไหมนะครับ ยกตัวอย่างนะครับนักเรียนดูสถานการณ์ตัวอย่างในกรอบข้างล่างนะครับ มีคุณครูแล้วก็เด็กชายนะครับ อ่า เด็กชายคนนี้ชื่อว่าเด็กชายบอลนะครับเด็กชายบอลเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนครับทำให้ตัวเองได้คะแนนวิชาภาษาอังกฤษน้อยมากนะครับเพราะว่าวิชาภาษาอังกฤษมีเนื้อหาที่ค่อนข้างยากนะแล้วก็เป็นวิชาที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับ จะมีวิธีการแก้ปัญหาให้บอลสอบ วิชานี้ผ่านได้ยังไงนะครับเนี่ยเห็นไหมคุณครูบอกว่านายบอลสอบตกนะครับ เรามาดูกันนะครับในหน้าที่ห้าครับนักเรียนเปิดไปหน้าที่ห้าครับ เปิดหน้าที่ห้านะครับนี่นะ หน้าที่ห้า อ่าหน้าที่ห้าครับ หน้าเปิดหน้าที่ห้าครับอ่าเปิดหน้าที่ห้านะ อ่าดูนะครับขั้นตอน การแก้ไขปัญหาของเด็กชายบอลครับ อ่าในข้อที่หนึ่งนะครับเด็กชายบอลก็ต้องมาพิจารณาปัญหาก่อนนะครับ อ่าแล้วก็รายละเอียดของปัญหานะครับปัญหาของนายบอลคืออะไร ปัญหาของเด็กชายบอลคืออะไรครับ
สอบวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
อ่าสอบตกวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองครับสิ่งที่ต้องการคือ สิ่งที่นายบอลต้องการคืออะไรครับ
สอบผ่านวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
อืมถูกต้องนะครับสิ่งที่นายบอลต้องการก็คือต้องการสอบผ่านวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ อ่านายบอลก็จะมาเริ่มในขั้นตอนที่สองนะครับในกรอบสีส้มนะครับนายบอลก็ต้องมาวางแผนครับ อ่านายบอลก็ต้องวางแผนอันที่หนึ่งก็คือ ต้องตั้งใจเรียนวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ขยันอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือแผนของนายบอลนะครับ จากนั้น นายบอลก็จะทำตามในแผนครับ ด้วยการลงมือทำ ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้นะครับ ในรูปนะครับดูนายบอลก็จะตั้งใจเรียนนะครับนั่งโต๊ะยกมือถามตั้งใจเรียนจากนั้น เด็กชายบอลก็จะไปทบทวนกับเพื่อนๆนะครับเพื่อให้ ทบทวนวิชาภาษาอังกฤษที่เพิ่งเรียนไปนะครับ จากนั้นนายบอลก็จะมาอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ทบทวนกับเพื่อนเสร็จแล้วก็เรียนเสร็จนะครับ ต่อไป ในข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะครับ การตรวจสอบการแก้ไขปัญหา เมื่อเด็กชายบอลตั้งใจเรียนนะครับ ในคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะแล้วก็ทบทวนกับเพื่อนๆ จากนั้นก็ไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมทำให้นายบอลเป็นยังไงครับ ดูอ่า ดูซิได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มเลยโอ้เก่งมากเลยเห็นไหมครับอ่าถ้าทำตามแผนนะครับก็จะสอบผ่านได้นะครับ อ่า
แต่ผมเห็นเป็นแปดสิบคะแนนนะ
แปดสิบเหรอนี่ไม่ใช่หนึ่งร้อยเหรอ
ไม่ใช่ครับแปดสิบ
อ๋อแปดสิบใช่ไหมครับโอ้แสดงว่า ก็เกือบถึงร้อยคะแนนเก่งไหม
ก็ดีนะครับ
เออก็ดีเนาะก็ดีนะครับนักเรียนสามารถไปดูสถานการณ์เพิ่มเติมได้นะครับโดยสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะครับ สแกนดูได้นะครับ สแกนการแก้ปัญหาตัวอย่างการแก้ปัญหาเบื้องต้นในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวเราเรียนเสร็จก็สแกนเล่นดูได้นะครับ ต่อไปเปิดในหน้าที่หกครับ อันนี้ทำหรือยัง
ยังค่ะ
เออใครใครที่ยังไม่ได้ทำ
ทำแล้ว
เออทำใครที่ทำแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ
ทำแล้ว
เออใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับอ่าเลยเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับเขาบอกว่า ให้นักเรียนนะครับช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนดนะครับแล้ว อธิบายวิธีการแก้ปัญหา ขั้นต้นนะที่ใช้แก้ปัญหาโดยเขียนลงในสมุดนะครับเราก็เขียนลงในหนังสือนี่เลยนะ นักเรียนดู อ่าไม่เป็นไรครับใครที่เขียนไปแล้วไม่เป็นไรอ่า ใครที่ยังไม่ได้เขียนนะครับนักเรียนดูนะครับในห้องเป็นยังไงบ้าง ดูในห้องเรียนเป็นยังไงบ้าง <laughs> เละเลยใช่ไหมครับสกปรกด้วยเนาะ พิจารณานะครับ ปัญหา พิจารณารายละเอียดของปัญหาปัญหาก็คือ ห้อง สกปรกใช่ไหมครับ นักเรียนก็เขียนปัญหาไปเลย เขียนปัญหาไปเลยครับนี่ในข้อที่หนึ่งครับพิจารณาปัญหา นักเรียนดูในห้องแล้วห้อง ห้องเรียนสกปรกนะครับปัญหา นะครับปัญหาคือห้องเรียนสกปรกนะครับ วางแผน วางแผนการ วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาครับนักเรียนต้องทำยังไงก่อน
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดอ่า เริ่มจากลบกระดานก่อนดีไหม เนาะใช่ไหมครับดูกระดานมีอะไรเขียนอะไรไม่รู้เนาะ อ่าเราก็ต้องลบกระดานก่อน จากนั้นก็ กวาดหยักไย่หรือไม่ก็จัดระเบียบโต๊ะก่อนเนาะ จัดระเบียบโต๊ะเสร็จแล้วค่อยกวาดใช่ไหมครับ อ่า นะ พอพอเราวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องลงมือทำความสะอาดห้องเรียนอ่าถูกไหมในข้อที่สามนะครับ อ่าในข้อที่สาม ในข้อที่สามเราก็จะเขียนว่าลงมือทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหาคืออะไร ผลที่เราได้คืออะไรครับ
สะอาด
อ่าใช่แล้วนะครับห้องเรียนสะอาดเรียบร้อยนั่นเองครับ อ่า จบเรียบร้อยแล้ว
คุณครูครับผม ผมไม่ทัน คุณครูครับผมไม่ทันข้อสองครับ
ข้อสองเหรอครับ ข้อสองวางแผน อ่าวางแผนก็คือนักเรียนจะทำอะไรก่อนนะครับ เริ่มอาจจะเริ่มจากลบกระดานก่อนถูกไหม ลบกระดานอ่าแล้วก็กวาดหยากไย่ จัดโต๊ะ กวาดพื้น
ครูครับ อันนี้เขียนในหนังสือเลยเหรอครับ
ครับเขียนเลยครับเขียนในหนังสือได้เลย
เออ เดี๋ยวอันนี้เอาส่งเหรอครับ
ครับบอกให้ส่งตอนมาเรียนออนไซต์ก็ได้เนาะ
เออ ข้อหนึ่งผมไม่ทันนะครับ
เข้า <laughs> เธอก็ดูในห้องครับนักเรียนดูในห้องว่าว่าห้องเรียนมันเป็นยังไงปัญหามันคืออะไรครับ
ครับ
ครับ
ข้อสี่ครับผมมาทันข้อสี่ครับ
ข้อสี่กะ ข้อสี่เวลา อ่าข้อสี่เราวางแผนแล้วทำตามแผนแล้วผลที่ได้คืออะไรครับ อืมผลผลที่ได้คืออะไร ผลที่ได้ก็คือห้องเรียนสะอาดถูกไหม อืม โอเค สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ
แล้วก็ส่งทัน ไม่เป็นไร ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ